ประชานิยมก๊อกสองพุ่งเป้าฐานเสียงเพื่อไทยแจกเงินหมื่นกลุ่มสูงวัยชาวนาไร่ละพัน หลังจากตั้งท่ามาเป็นนานรัฐบาลอิงแพทองธารชินวัตรก็ปล่อยโครงการประชานิยมรอบสองเพื่อบูสต์เศรษฐกิจ ทั้งแจกเงินหมื่นแจกชาวนาทั้งพักหนี้ให้ประชาชนเอาเงินไปจับจ่ายกันช่ำๆส่งท้ายปีการแจกครั้งนี้ชัดแจ้งว่าเป็นประชานิยมตามสไตล์ของทักษิณชินวัตรขนานแท้และดั้งเดิมโดยมีข้อสังเกตว่าพุ่งเป้าไปยังฐานเสียงพรรคเพื่อไทยทั้งกลุ่มผู้สูงวัยและชาวนาเพราะว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่ยังไงก็ไม่เลือกพรรคเพื่อไทยทั้งนี้ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีโครงการที่เข็นกันออกมากระตุ้นเศรษฐกิจแรกสุดคือโครงการแจกเงินหมื่นเฟสสองให้กับกลุ่มสูงวัยอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ประมาณ สี่ ล้านคน คาดว่าจะใช้งบประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทเงื่อนไขรายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทยอดเงินฝากทุกบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาทและต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเท่านั้นคาดจะจ่ายเงินก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนส่วนกลุ่มที่ยังไม่ได้รับแจกเงินหมื่นพิชัยชุณหวชิรรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกประมาณเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะทบทวนใหม่อีกครั้งส่วนอีกโครงการคือพักดอกเบี้ยหนี้บ้านหนี้รถและหนี้เพื่อการบริโภคในกลุ่มที่มีปัญหาไม่เกินหนึ่งปีรวมมูลหนี้ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาทเป็นเวลา สาม ปีเพื่อให้มีเงินมาใช้สอยมากขึ้นนอกจากนั้นยังเห็นชอบในหลักการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่ใช้งบ สามจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทนิพนธ์บุญยมณีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ความเห็นว่าการแจกในช่วงใกล้กับการเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นอบจ.ทั่วประเทศที่จะมีขึ้นในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้พรรคเพื่อไทยได้รับอานิสงส์ทางการเมืองเหนือกว่าผู้แข่งขันอื่นที่สำคัญจนถึงบัดนี้รัฐบาลยังไม่มีคำตอบว่าผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจคืออะไรและที่สำคัญที่สุดรัฐบาลจะเอาเงินจากไหนมาใช้หนี้จำนวนมหาศาลที่กู้มาแจกสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคประชาชนตั้งข้อสังเกตการแจกเงินหมื่นรอบสองยังไม่ชัดเจนว่าจะแจกวันไหนการพักดอกเบี้ยหนี้สามกลุ่มและแจกเงินกลุ่มชาวนายังต้องรอรายละเอียดการกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลต้องทำให้ประชาชนมีเงินมากขึ้นผู้ประกอบการมีรายได้ดีขึ้นจะหวังแค่ให้ จี ดี พี โตอย่างเดียวไม่ได้ดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์แถลงรายงานภาวะเศรษฐกิจไตรมาส สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระบุว่าเศรษฐกิจไทยขยายตัวได้ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วน เก้า เดือนของปีนี้ขยายตัวได้ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากการลงทุนภาครัฐที่ขยายตัวได้ครั้งแรกในรอบ หก เดือนการส่งออกสินค้าและบริการและการอุปโภคภาครัฐขยายตัวในเกณฑ์สูงไม่ว่าจะตีโป่งกระตุ้นเศรษฐกิจและคาดการณ์ จี ดี พี เติบโตสักเท่าใดของจริงต้องดูว่าเงินในกระเป๋าของประชาชนมีสักกี่มากน้อยเงินหมื่นที่รัฐบาลแจกให้มาเอาไปจับจ่ายใช้สอยก่อพายุหมุนเศรษฐกิจ หรือเอาไปใช้หนี้หมุนวนไปไม่จบสิ้นกันแน่